ทุกอย่างเลยไอ้เหี้ย
เป็นคนอย่างนี้วะ
ไม่ใส่ขวากูจัง
รู้ไหมว่าถ้าเราอยากเล่นเกมเฮี้ยนี่แล้วมีความสุขอ่ะคือ เราต้อง
มึง มึงไม่มาตอนบ่าย
เราต้องกดอาบัม
เฮีย ไม่เห็นตอนบ่าย
ทำไมวะ
ไอ้เฮียคนอินโดด่าคนจีน
เอาดิ
เออด่านยับอ่ะ โอ้แม่งเอาถ้าลงช่องน่าจะมีแดงอ่ะ
นี่เกมไม่มาเพื่อน มันจะตายห่าแล้วนะ
เฮ้ย
วันนี้ไม่มีใครตามมาดิ
ซ้อมซ้อมอยู่ซ้อมอยู่ กูซ้อมอยู่
โอ้โหเกมมีเหี้ยมันเลือดเหลือนิดเดียวนะ
กูเล่นไม่เป็น ไอ้เหี้ยตัวกูกาก
ไอ้เหี้ยบัง
ไอ้เส
มันบัฟมาแล้ว
ยังก็ต่อยอีกแล้ว
มันก็หารตังค์กันไหม
เอามาดีเอาบันเออ
เออ
เสกูจะตายแล้ว
แรงแล้ววะเริ่มแรงแล้ววะ
มึงอยู่ไหนวะ
แม่งรู้กันหมดเลยเนี่ยมาดีเกมมาเพื่อน
ปล่อยมัน
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว โอเค
เอ้าลาดกูอีกไอ้เหี้ย
<laughs>
ตอนให้มาไม่มาไอ้สัตว์
ไปเสกูจะตาย
มึงอยู่ไหนอยู่ไหน
มันเป็นจังหวะเป็น
ลาก่อนเสกูกลับบ้านแล้ว
อุบัติเหตุทางฟุตบอล
เว้ย
เออดีนะฟุตบอล
เจอกันเดี๋ยวกลับมาใหม่
เอาทีนั้นช้าไอ้เหี้ย
เสร็จ ได้ขอบอยู่
มาดิมาดิมาดิ
มาแล้ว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 
โอ้ยเหี้ยเหี้ยกูโดนหมัดกูโดนหมัด
บล็อกให้
อ๋อใครปล่อยนานจังวะโจ้
บอกว่ากลับบ้าน
อ๋อ
เฮ้ยไอ้เหี้ยจะตายแล้วลังตายแล้วตาย
ก่อนไม่ฟังอ่ะ
เฮ้ยไอ้เกม
แล้วตายแล้วโอ้ย เมื่อกี้บอกไม่ทันยังมัวแต่ชาร์จก้อนหิน
ที่อยู่สามทำอะไรวะงง เสกเหรอ
ก็เหมือนชิป เลือดเลือดปลอม
เกมบอกว่าเพิ่มเลือด
เนี่ยเพื่อนเพิ่มเลือดหลอกอะ
โอ้ แรงยังวะไอ้เหี้ย
เอ้า โลสองตัวเลยเกมกูน่าจะต่อย
นี่ไวเปอร์โคตรแรงเลยว่ะเส
อุ้ย อ๋ออ้าวมึงกลับแล้วเหรอ
กูตาย
เอ้าไอ้เหี้ยกูไม่เห็นกูใส่ไปคนเดีคนเดียวเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยมันคิด
ไม่เป็นไร
เอาว่ะอุลตร้าแมนสี่คิวอ่ะ
ก็บอกแล้วมันโหดมันบัฟมา
เฮ้ยโหดโพด มันบัฟแล้วเหรอ
เอออุลตร้าแมนเพิ่งบัฟมาเลย
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยกูคิดว่ามันปล่อยล้างซะแล้ว
ไม่ได้โหดเหี้ยอะไรเลยเลือดแม่งโลสองตัวเหี้ยเกมกลับบ้านกูตาย
กูยืน
กูยิงโลไปสองตัวเหลือเลือดละหนึ่ง
แต่ดาแต่ damage แต่ damage มันเพิ่มสามเท่าอะ skill มันอะ
กูเอา
จากยี่สิบ
เหี้ย
นิ้วก้อยดีดยังตายเลยเหี้ยเมื่อ
เอ็ดเป็นเจ็ดสิบกว่า
เมื่อก่อนแม่ง
กี้เนี่ย
skill คือไม่มี damage เลยนะเว้ยแม่งประหลาดชิบหาย
เหี้ย แรงเหี้ยเลยล่ะ
ใช่วันแรกอะเฮียเลย
ตัวเหี้ยอะไรไม่มี damage ตอนนี้มันแรงแล้วเหรอตอนนั้นกูเล่นปลาหินแม่งตันวิเดียวกูงงเลยตันทำเหี้ยอะไรวะวิเดียว
กูบอกเข้าเข้ากลับบ้านมันเหลือเลือดหนึ่งวิ่งมาไอ้เวน
ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่มาแล้วมาแล้วเอาจริงละ
เดี๋ยวมันจะตาย
มาละเนี่ยมาละมาละมาละ
ไอ้เลือดกูมันเป็นอย่างงี้วะงง
เนี่ย อุลตร้าแมน อุลตร้าแมนรอคลิกอย่างเดียวตอนเนี้ย
มากูมา
อ้า
กูมากูมา
โอ้ โดนลุมโอ้
อุ้ยเหี้ยมันบล็อกมึงทันด้วยเส
เออไอ้เหี้ยเก่งเหลือเกินไอ้สัส
ไม่ใช่
โอ้โห
อุ้ยเดี๋ยวโอ้โหไอ้เหี้ยกูโดนคลิปตีตายสัตว์ตลกละเหี้ย
แล้วทำไมนั้นได้คิวได้วะ
ใครได้คิว
อ้าวไปอยู่เลนนั้นตอนไหน
ไปช่วยช่วยกูไปช่วยกูไปช่วย
ไอเกมมันอันติมา
มึงเจอกับใครซาลิโก้หรือใคร
กูไม่ได้คิวนะ
ไม่ไม่ทำไมมันขึ้นคิวไอเกมมาทั้งทั้งมันอยู่เลนกู
ไม่กู
ไอเกมมันอยู่เลนเล้า
นี่มันเป็นตอนไหนวะ
กูวิ่งมาหามึงเมื่อกี้
เมื่อกี้เนี่ย
แล้วกูโดนคลิปมันตีตายแล้วกูโดนมันต่อย
อ๋อเหี้ย
เจริญไหมล่ะ
เฮ้ยโอ้โหมันเลื่อนเหลือหนึ่งอีกแล้วไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
มันจะตายแล้วเส
เออเห็นไหมล่ะแรงทุกตัวอยู่กูแรงทุกตัว <laughs> เหี้ยไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลย
เสช่วยด้วย
แปะเดี๋ยวแม่ง
เสกูเสกมาแล้วเพื่อน
เอ้ยเอ้า จานเอ้ย เละเทะจัด
ขนาดมันกลายเป็นกบมันยังต่อยมึงตายอ่ะเฮีย
อืมกูงงเหมือนกัน
เกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
สงสัยมันซับซ้อนมาเยอะ
ตะแมวดิตะแมวตะแมวดิ
เอาดิเอาดิ
ไอ้
ไม่
กูหมุนคลิปเล่นอยู่
ใจให้คนไหน
นี่ตกแตกไปดิ มันเกิดไวยังวะ
มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะอุ้ยแรงจังอ่ะทำเหี้ยอะไรวะ
เหี้ยยิง
อ๋อหมัด อะไรวะหมัด
เฮ้ยมันเลี้ยวกลับด้วยว่ะ ไอ้เหี้ยมันเลี้ยวกลับมันเลี้ยวกลับ
โคตรแรงอะหมัดอะ
เฮ้ยมันรู้เทคนิคว่ะ
โอ้ย
การต่อยโค้งอ่ะ
อะไรวะ
เออ
ต่อยโค้งอ่ะ
เออมันสไลด์มากระทืบกู
รู้เทคนิคการต่อยโค้งเฉยเค
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เล่นเราโดนดูถูกไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ต้องจัดไปเอาจริงหน่อยละ
อืม
ตัวนี้มันเล่นไงนะ
ฮะ
<chuckles>
ตัวมึงอะขี้โกงมึงแค่กดไอ้น้ำป่าไหลหลากแล้วมึงก็วิ่งอย่าถูถูไถไถมันมันก็แรงแล้ว
ลืมไปสิ้นแล้ว อ๋อ เอ้ยมันมันลากกูไปว่ะ อย่าเกาะกูดังว่ะ
เนี่ยมันอันติแบทไรเดอร์นี่หว่า
<chuckles> เออใช่ใช่ สงสัยคนสร้างแม่ง คนเดียวกับสร้างโดตา
เออ
เกมดูแล้วไง
ทีมเดียวกันเลย
บล็อกหมัดมันเพื่อนบล็อกหมัดมัน
เอ้าเดี๋ยวแล้วกูไปกดอันตีทำไมวะเนี่ยโอ้ยหลอนว่ะ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
กามูกามู แน่ติหมดแล้วนะทุกตัวเลย
เฮ้ยเจ๋เอามันดิไอ้เฮียนี่น่ารำคาญจังวะ
กู กูจะตายแล้วเนี่ย พวกมันเล่นเป็นว่ะเชิงมันได้ว่ะ
โอ้ยแรงแรงมันแรงอันน่า มึงกลับบ้านเหรอ
กลับบ้านกลับบ้านเหี้ย
เออเออ
โจมตีกูทีเล่นหกสิบอะ
หิวกูดิไอ้เหี้ยคีปมึงทำหน้าที่เหี้ยอะไรบ้างเนี่ย
แม่งโคตรแรงเลยอ่ะ
แต่แม่งซับซ้อนมาอย่างดีว่ะ
หิว
พวกนี้
ทำไมคีปมันไม่หิวอ่ะ
ผิดตัว
เหี้ยกูยืนหน้ามันเลยนะ
แต่กูไม่อยู่แล้วกูตายนะ
จะมาโดดมันจะมาโดดเกมมันจะมาโดดกลับกลับกลับ นานไงโดด ใจเย็นเกมใจเย็นใจเย็น
ตายแล้วมันตายแล้ว
โอเค
อย่าเหลิงกับกู
สวยเส เสกูมาต่อต่อ
ต่อต่อต่อ
อืม
เอาเอ้ยมันอยู่นี่
เฮ้ยเหี้ยไม่ตายได้ไงวะ
เมากูยัดเลยว่ะ
เอาเอาเอา
ถอยนะกูถอยนะกูถอยนะ
ได้เพื่อน
เอ๊ะ
โอ้มันแรงจังอะ
ฮะ เฮ้ยมันทำอะไรมึงทำไมมันหะตายเลย
ไม่รู้อยู่ดีปั้งเข้าหัวกูตายเลย
มีขี้มันมีขี้
มันเป็นคีมันเป็นคี
โอ้
ถ้ายิงโดนหัวนัดเดียวอะ
ย
damage แบบ
เออ
เกิน
รุนแรงสัตว์ damage ห้าร้อยหกร้อยประมาณนั้น
โอ้เฮียอะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยกบมาว่ะ
มันต้องโดนหัวไง
กบมาว่ะ
อย่าไปบัน
กบปีศาจมาเรียนกูละ
เอามันดิ ไม่กลัว
ไม่กู
เฮีย
ไอ้แมปมันเปลี่ยนใหม่ว่ะตรงเนี้ย
แหลกๆอะวะ กูเข้าเกมเหี้ยอะไรค้างไว้นะ
อับราฮัมลิงกังมาว่ะ
เข้าวาโลค้างไว้ไอ้เหี้ย
คอมึงแรงจัด
เฮ้ย
ใครโดน
เอาไปถูกค้างไว้
อ้ายไอ้เหี้ย
เต๋กูมาช่วยกูมาช่วย
กามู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 
เฮียโจบอกจะเล่นวาโลไงเฮียเข้าวาโลหรอ
อ้ออะไรอ้าวตก
เฮ้ยเอาบัมทีเอาบัมทีอีบัมเทา อีบัมเทาอีบอมเบ
โอ้ หลังหลอนๆ
บัมบึ๊บปึ๊บวาบวาบกูหลบหลบหมด
แซดกูทำอะไรได้ปะ ฮิว ฮิวอะไรวะ
อีกตัวนึงหายไปไหนวะ
ว้า ช่วยด้วย
ไอ้สกิลแซดมันอะมันล่องหนเพื่ออะไรวะ
ตัวนึงหายไปไหนวะ ตัวนึงหายไปไหนวะ
โอ้
ล่องเห็นขยับไม่ได้
ย
โอ้ย
เกมปล่อยกูต่อยกับไวเปอร์เป็นชั่วโมงเลยดิ
เอ้ยกูหาไม่เจอกูเลงไอ้บัมอยู่
มันอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
เฮียมันบางตัวเห็นปะ เฮียกิ้งก่าได้แสง
โอ้ my god
เดี๋ยวหนึ่งวันหนึ่งกูสับสน
เกมมึงแก่นะ
เจ๊ปลุกมาเล่นกูตั้งแต่แปดโมง
โอ้ย
ใช่เหรอวะ
ไอ้เหี้ยเหี้ย
ความแตกความแตก
เก่งมาแล้ว
เออ ได้ จะได้อยู่แล้วเหี้ยให้กูออกกันด
สกิลแซดมันทำอะไรกันแน่วะล่องหนเฉยๆอะ
ี
ใช่ไว้หนีไว้หนี
ตัวอะไร
ล่องหนยังไงวะล่องหนแต่ขยับไม่ได้เนี่ยนะ
มึงต้องแบบ
ใช่
skill สุดท้ายเหรอ เออไว้หนี
มึงลองมึงเห็นเห็นตึกไหมมึงลองเกาะตรงไป
มันตีอ่ะ เออ
มันแปะแปะเออแปะไว้กับกำแพงได้
ปลายอ่ะ พอมึงไปไปปลายปุ๊บมึงรีบกด spacebar ให้ cancel มันจะข้ามตึกไปเลย
อ๋อ
มันไว้หนีไป
ต้องลองไม่ได้เทสมัน งงอยู่เมื่อกี้กดใช้ตายเลยเหี้ยงง
มาแล้วครับของฟาร์มมาแล้ว
เป็นไงล่ะ
กูดูดได้อะไรวะเนี่ย
ป้อมแหกแล้ว
ไปเหลืองไปเหลืองตี
ไปไปไปลุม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 
ตีตัวมึงทำ ดี พี เอส ได้ถึงแปดร้อยเลยนะ
กำลัง
เอามันดีเอามันดีไอ้ล่างเอาลัดโล่ดิ
อยู่อยู่
มาเดี๋ยว
แคมลัดโล่
คิวซีคืออะไรวะเพิ่มเลือดเหรอ
น่าจะ เลือดหลอก
มีเลือดหลอกนะ
โดนมันเกี่ยวกับโจ
เลือดเหมือนเลือดเผื่อไว้อะ
มันเยอะจังอะโจ
เหมือน skill เดือดดาลของชีฟอะ
เยอะว่ะ โอ้ไอ้เฮียบัมต่อยกูหมัดเดียวเลือดหายไปข้อ
โอ้ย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 
อะไรเนี่ยกูหลอนหลอนอะไรเนี่ย เฮ้ย เหี้ย
เฮียบัมแม่งตัวอย่างโง่เลย
มันเกิดได้ไงวะในเลนมันก็โดนเรากดอยู่แล้ว มีอยู่ร้านค้าละตัว
ไอ้เหี้ย skill กูโคตรแรง skill สาม
ไอ้กูเล่นตอนนั้นมันไม่มี damage เลยวะ
นั่นดิ
ไอ้เหี้ยตอนนั้นแม่งไม่อัปเดตของจริงไอ้เหี้ยเล่นไม่ได้เลยอะแม่งไม่มี damage อะศูนย์อะ ไอ้เหี้ยโคตรงง
แรงจริง
มึงคิดดูนะแม่ง damage สามสิบสี่สิบอะ
ไอ้เหี้ย
เขียวเขียวเขียวไปเขียว
มันจะมีไปทำเหี้ยอะไรวะ
ไปเขียวไปเขียว
เหี้ยตำนาน
จบ damage ไม่ได้วะไอ้เหี้ย
เอามันดิเอามันดิ
มันเมามันเมาแล้วมันเมาแล้วเพื่อน เห็นไหมโคตรแรงเลยตีเห็นปะ skill กูอะ
เออเข้าใจแล้วตัว
ถึงว่ามัน recharge ช้า
มาใหม่อ่ะ
recharge โคตรช้า
skill อะไรปลาหินอ่ะ
เออปาหิตเอ้ยไม่ใช่ skill สาม
ไอ้ skill ปาหินตอนกูเล่นตอนนั้นนะไม่มี
ที่ปาเสร็จ
damage แล้วก็ stun ได้แค่วีเดียวด้วยไม่รู้มันทำทำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยปวดหัว
ที่ปาเสร็จ
แล้วก่อนจะปั้นเสร็จแม่งเป็นวันนะ
แต่ไอ้ skill สามมึงอะได้ชาร์จฟรีนะถ้ามึงดูด
เฮ้ย
creep อะ
เอาเหรอ
เยอะว่ะเจ๊เยอะว่ะ
เออมันจะกลับมา recharge ใหม่ทันทีเลยอะ
ได้ได้
มันเอาไว้ combo กัน
มัน มัน up แสดงว่ามัน up แบบเยอะนะไอ้ตัวเนี้ย
ได้
เออมันมันมีตั้งแต่แรกอยู่แล้วมีตั้งแต่ตอนที่กูเล่นแล้วกากๆอะ damage ยี่สิบเจ็ด
<laughs> กูไม่เข้าใจตอนนั้นไอ้คนทำมันลืมทำเหรอวะไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไร damage ยี่สิบเจ็ดวะ
โอ้ยไอ้เหี้ยกบแม่งแรงจัด
เออเหี้ย skill stun creep มันอะ
กบแรงจัด
ไอ้ตัวคิดนี่พากูปวดหัวเงี้ย
อ๋อ ของกันไว้ก่อน
มีทำเหี้ยอะไร น่าจะดูน่าจะดึงได้แล้วแหละ
โอ้ยแม่งต่อยกูทีละ แม่งยิงกูทีละ ห้าร้อยมั้งไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี่
เรามาช่วยเพื่อนอ๋อ
ไม่กล้าเข้าเลยเหี้ย
ดีถอยเลยถอยเลยถอยเลย
แรง
ฮู้ แม่งเลยจัด
เดี๋ยวกูไปกันเหลืองให้นะ
เอาประหำแล้วกันเหลิงว่ะ
เอ้าไปโดนรถอีกไอ้เหี้ย มันรู้จักบล็อกวะ มันรู้จักกูบล็อกบล็อกกูวะ เฮ้ยเดี๋ยวโหหลังเข้าอีกอะไรวะ
อุ้ย โอ้โหเอ้ยมาจากไหนวะเหี้ยกบต้องติด
เนี่ยกบปีศาจ
สัตว์
กบทรงสิทธิ์
ไอ้เหี้ยแม่งโคตร
ไม่แต่ไอ้กบอะแรงจริงมันแค่สไลด์สไลด์
เก่งเลย เออมันเล่น
damage มันแบบรีบแป๊บเดียวเองอะ
กูเดาว่ามันเป็นคนมันน่าจะเล่นเป็นไว้เหี้ยดูจากมันสไลด์ยิงพวกเราอะโอ้โห
สิบสอง
มาตอน
ไม่ตั้งแต่
คิวแล้วเนี่ย
ไหนก่อน
กูเล่นไวตั้งแต่กูเจอคนเล่นไวเปอร์มาแม่งเล่นโหดทุกตัวเลย
โอ้โหดูดิ มันล่องหนเหรอวะไอ้เหี้ยกบอะเมื่อกี้
เดี๋ยวตอนนั้นกูก็ได้
เฮ้ยกูกูใบ้กูกูเสกมาแล้วกูเสกมาแล้ว
ยี่สิบคิว เอาดิเอาดิ
เฮ้ยเฮียจะตายละ
เฮ้ยไอตัวนึงแคมรัดโล่
ไป ตัวนึงเอาเอาต่อแล้วต่อเลย
ไม่เอาคุณหนึ่ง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 ละคุณหนึ่งละ
ไปสอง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 
ตายแล้วเพื่อนตายแล้วกูตายละตายแล้วกูตายละกูตายละ
โอ้ยเหี้ย เลือดกูศูนย์เลยวะโดนอะไรวะนะ
เฮ้ยล่ำกูอ่ะมันล่ำกูอ่ะ
อันตีเหรอ อ๋อ แม่แม่งวินวอล์กก็ด้วยเหรอวะ
อันติวินวอล์ก
โอ
อะไรเนี่ย้
ยเฮียแม่งยิงกูอ่ะกูนัดเดียวกูตายอีกแล้ว
อันติวินวอล์ก
อ้าวกูอยู่คนเดียวอ่ะ
ได้ยังกูถึงแล้วนะ
มึงอยู่เรียนไหน
เอาเฮียกดผิด
เอามาละ เอาเลย
ไหนวะ
จะเป็นไปไหนวะ
โดนทุกเลนเลยเว้ย
แรงชิ
โอ้โหไอ้เหี้ยกบแม่งเวอร์ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหี้ยเอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
แป๊บเดียวแม่งลูดตัวกูกับตายไอ้เหี้ย
มา กูเสกให้เกม
อยู่ไหนวะ
หลัง
โคตรแรง
สวย
เอ้ยมันมี damage ได้ไงวะสัตว์ตัวเนี้ย
นั่นดิ
อัพใหม่โหดว่ะ แต่เก่าแม่งยี่สิบ damage แม่งทำทำเหี้ยอะไรวะตอน
เออแพทเก่ายี่สิบเอ็ดไอ้เหี้ยแพทนี้เจ็ด
แม่งเหมือนเป็นตัวทำไม่เสร็จของแท้เลยไอ้สัตว์ทำแบบไม่เสร็จเลยอะ
แพทนี้เจ็ดสิบห้าไอ้สัตว์มึง
เออ ยังงงเลย
ตัวอะไร
คิดดูสิ
ไอ้เหี้ยไอ้ตัวเนี้ยตอนนั้นเราไม่มี damage นะถ้าเราเล่นนั่นน่ะไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
งงอะไอ้เหี้ย ประหลาดจัด
แต่มันก็สมควรแล้วแหละไอ้เหี้ย damage skill สามมันอะควรจะเจ็ดสิบห้านั่นแหละ
เออ ulti เสือกไม่มีเลยเออมันก็เออมันก็ควรจะเป็นอย่างงี้แหละไอ้เหี้ยตอนนั้นก็ยังบ่นเลยให้เล่นยังไงวะ
อันนี้ คือ อันนี้ร้อยห้าสิบ
ใช่เหรอหนักกว่าเดิมอีกเหรอ
ใช่
อ๋อแต่แต่ตอนนั้นมัน
โอ้มันแรงมากว่ะ
น่าจะซื้อของหรือเปล่าเออ
skill แรกมั้ง
มันอยู่คนเดียวปะโอ้
ตอนนั้นมันไม่ใช่มันไม่มี damage เลยไอ้เหี้ย
สองตัวสามสองนะเพื่อน
โคตรประหลาดอะ
ชาลิโค
ตอนนี้มันแรงจริง
ระวังไก่อยู่นะไอแมวมันไก่อยู่นะ โอ้ยเฮียโดนติ
อ๋อมันกระโดดแล้วสู้
โอ้
เฮ้ยกูมาเอ้า
อุ้ย โอ้เหี้ยจะตายละหนึ่ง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 เอามันดิกูโดนแม่งดูดเลือดออกตีเทิร์นไฟล์เดี๋ยว
สวย
เฮ้ยไอ้บัมมาบัมมาบัมมา
โง่ไอ้เหี้ย
ช่วยกูด้วยดิใครอยู่กับกูน่ะอ๋อโจ
ไม่ไม่มี
ถอยถอยเลยถอยเลย
กูไปแล้ว
เอาดิเอาดิเอาดิมาละ
เอาเลย
เดินเลย
กูมีเสกอะเอาปะ
ยกเลย
เอาเลยเอาเลยถ้าถ้าได้เอาเลยมาละ
เราดันเลนบ้างดีกว่าป่ะนี่ไง
เจอยัง
นู่นนู่นนู่น
นี่ไงนี่ไง
อยู่นี่อยู่นี่วิ่งออกขวาไปแล้ว
เฮ้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยกำลังตาม
เห็นตัวมาแล้วอะไปไหนออกมาแล้วอยู่สองตัว
ไล่บินิก้าอยู่
อยู่สองตัวอยู่สองตัว
เฮ้ยเอาวาเด้งก่อนได้ปะ
เฮ้ยกูโดนหรอก
ได้ได้
สวยตัวตัวต่อต่อต่อ
สวยตีโหดจัด
สวย
โอ้แล้วฟอร์เบนแล้วกำลัง
เอาวอลเกอร์เหลืองต่อเลย มึงไปกันก็ได้นะเดี๋ยวกูไปเองก็ได้
กำลังโอเคได้ได้ ได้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 มึงดันก็ได้เดี๋ยวกูไปกันบ้านเองเพราะเดี๋ยวมันเจาะที่กบกูไหวไหมเนี่ย
โอเค
สงสัยต้องออกเรดิชั่นแล้ววะ
อะไรโอ้ยเชี่ยสองตัวว่ะเอ้ยกันเหลืองก่อนได้เลยได้เลยเดี๋ยว
กลับเลยก็ได้นะกลับประกัน
โอ้แม่งเจาะป้อมโคตรไวเลยว่ะ
กบแรงสุดละ ดี พีเอส
อืม
ตอนเนี้ยเจ็ดร้อยหกสิบอะ
<laughs>
อืมมันมัน
น่าจะโดน nerf ยิงสักหน่อยหนึ่งเดานะมา
มันแรงเกินเฮีย
แรงไปยิงทีเดียวแม่งรูดหมดอะ
กูส่งไหน
แต่เป็นตัวเดียวนะที่ปืนมันดีดอะเกมเนี้ย
มันมา
แต่มันสไลด์ยิงเหมือนมันไม่ต้องสนใจด้วยซ้ำว่าปืนมันดีดหรือเปล่าไอ้เฮีย
เออมันสายรูดไงไอ้นี่มันเล่น
แม่งยิงปาดปาดปาด
เฮ้ยมันล่วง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 
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยชาลีโคดิไปลาสโล
โอเคโอเค สวยดีแคมลาสโล
ตัวลืมไอ้ลืมเอามันเอามันมันมาละมา
ช่วยหน่อยดิบังต่อยกูวะ
ได้ได้ได้
บังหนีวะ
วางหนีเหรอวางหนีเหรอ
สวย
บังหนีเหรอ
ดันเขียวได้ดันเขียวได้เดี๋ยวกูดันเดี๋ยวกูดันคีบไป
จะมาต่อย
กบทรงสิทธิ์มากบทรงสิทธิ์มา
โชคอย่างเดียวเลยซื้อของแป๊บหนึ่งนะ
เหมือนกันเหมือนกัน
แล้วกูมีเสกนะถ้าจะเอามันอะ
ซื้อของก่อน
ลองป่ะลองว่าเสกเสกเสก
เฮ้ยเพิ่งมันเพิ่งโจ้
ไม่ทันไปละโอ้ยบักอีกแล้วไอ้เฮียเสียง
เหลิงว่ะแม่งโหดจริงเลยไอ้เหี้ยเนี่ยโดด
เยอะเยอะเยอะ
ดูเดียว
เขียวมาเยอะแล้ว
กบไปแล้ว
เกมกูทำอะไรให้ดูเปล่า
เอาเดี๋ยว
นี่นี่นี่
เฮ้ยตีเอาไหมกูช่วย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกู
อ่า
บินแป๊บ แต่แมนกำลังไป
เอ้ย
โอ้ถึงเหรอวะเกม
ถึงถึง
โอ้เกมตันแล้วเอ้ยเชี่ย
โอ้ยเหี้ย
เฮียกบตรงสิทธิ์มาว่ะ
โอ้ยนั่นมาเสือกโอ้โหมันมาเสือกข้างหลัง
เฮียงานหยาบแล้วกู
ไอ้กบมันฉลาดว่ะช่วยเพื่อน
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยแล้วเหี้ยกบมันมาแบบอืม
แม่งสไลด์มาไวดิ
แผนว่ะ อืม ยอมอ่ะแม่งมาช่วยเพื่อนจัดว่ะ
เฮ้ยทำไมเพื่อนเราสองคนนั้นแม่งแจกไว้ไอ้เหี้ย
เออว่ะใช่เอามันเล่นน่าจะเล่นไม่เป็นมั้งชื่ออะไรวะเนี่ย
เหรอเหรอเหรออ่ะ
สลัมโมฮันสองพันสอง
ไอซีไวเปอร์
คนอะไรอาหรับเหรอวะไอ้เหี้ยมันกล้ามาขนาดนี้แล้ววะ
เกมจะไปด่ามันกูตายไปสิบตัวแล้ว
อืม
เมื่อกี้กูปิดไมค์ในไลน์ละ
โอ้โหแม่งต่อยแล้วแม่งกิ้งมาไอ้เหี้ยแม่งโหดสัตว์
โอ้โหมันแข็งเหี้ยอะไรกันนั้นวะ เออเหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกบจะแตกแล้วกบจะแตกแล้ว
เฮ้ยเหี้ยไวเปอร์จะตายเหี้ยไวเปอร์จะตาย
อยู่ไหนอยู่ไหนเอามันเอามัน
เฮ้ยไอ้อาบามเล่นดีจริงว่ะมันแบบ หันไปอีกหนึ่งมุมหนึ่งแล้วมันก็พลิกมาต่อย
โอ้ ยเหี้ย
โหดจัง
อืมนี่เดี๋ยวจะหนีพวกกูไปเหรอไอ้สัตว์
เฮ้ยตี เฮ้ยตีตัวตัวหลังหน่อยช่วยช่วยช่วยกูตัวหลังหน่อย
เออ
สวย
อะไปไปไปสามตัวเอามันว่ะเก่งจริงไงเหี้ยเก่งจริงเหรอเก่งจริงเหรอเก่งจริงเหรอมึงเก่งจริงเอ้า
มันเจ๋งเหรอ
ใครรัดกูโอ
เออกูก็ยิงของของจริงครับ
้ เหี้ยโอ้ยไม่เอาละไม่เอา
เอ้าไอ้เกมได้หมดเลยเหรอ
กูก็ยิงของกูเหมือนกัน
ไม่เป็นคนงี้อ่ะ เป็นคนอย่างงี้อะ โอ
โอ้
้
ย
ย
โอ้ยรัดเพื่อนรัดฝูงโอ้ย
เอสกิจนี่หว่า
ไอ้ โอ้กูยิงตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยกูอยู่ตรงนั้นตั้งนานแล้ว
เออ
ไป เฮ้ยเอาไอ้กบทีไอ้กบที มีเสกมีเสกใครจะมาเปล่า เฮ้ยไม่มีใครมาเลยครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เกมดูเทคนิคลับเกมดูเทคนิคลับ
เป็นไงวะ
อยู่ไหนวะ เดี๋ยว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 
เฮ้ย สี่เสียงได้ด้วยอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ย
เทคนิคลับ
เออกูเจอหนูผีกูเจอหนูผีละ
ลองไป
มา
ไวเปอร์มันแรงเว้ย
เอ้ยเออเออเออหนูผีมามาดิมาดิมาดิหนู
มันเร็วด้วย
ผี
เฮ้ยแมวเอาเอาเอิญไปส่งไงแมวเอิญไปส่งเพื่อนรออยู่เอิญอะ
ไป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 
เหี้ยหนูผีหายปะ
โอ้ยอะไรแมงกุดเยอะเลยวะ
นู่นนู่นนู่นอยู่หน้าเสอยู่หน้าเส
สองตัว
เฮ้ยมีสองตัวล่าง
กำลังมาดักกำลังมาดัก
เออ
สองตัว
กลับละกลับละ
สองตัวมาช่วยที่ไอ้เหี้ยไม่ไหวโอ้โหโดนอืม น่าจะทันแล้ววะไม่ทันวะ
เหี้ยวาเดนมันโง่นะเว้ย
เอาไปละกูเอาไปละ
อยู่หน้ากูเลย
นี่ไหนแล้ววะ
เดี๋ยวนะ
ยังอยู่ยังอยู่โอ้ยสามสามอาบัมอยู่
เดี๋ยว อ๋อ ไปหมดจะไปไหนกัน
เออ ไปไหนกันแน่วะนะ
เออเหี้ยกูงงแล้วนะ
กูก็งง
วิ่งไปวิ่งมา ซื้อของแป๊บนึงแล้วกัน
เอาเขียวเขียวเขียว
ค่อยซัดต่อ
นันป้อมนันป้อมนันป้อม
โอเคซื้อของ
เอ้าเหี้ยกูบล็อกหมัดมาแล้วนะ
เมื่อกี้กูวนไปวนมาไอ้เหี้ย
อะไรวะงงวะ
สัตว์
เฮ้ยกูช่วยโก้
เอ้ยเรายังไม่ได้เหี้ยนี่เลยนะ อย่างไรของเรา
โอ้ยเยอะว่ะ เอาดิ
โอ้ยเฮียเอ้ย
มัน burst damage กูเร็วมากเลยนะเว้ย แป๊บเดียวแปดร้อยอ่ะไอ้เหี้ย
อุ้ยเยอะจัดว่ะไม่ไหว
น่าเชื่อข้าว่า
มันเจอหน้ากูสามวิเจอหน้ากูสามวิเลือดกูไหลแปดร้อยอ่ะ
ยิงไม่ไหวมันจัด โอ้โห
มาแชร์ติดิ
แรงเวอร์จังวะ โอ้โห เหี้ย
เฮียมันก็สองหมื่นเจ็ดเองนะ
เหี้ยแต่ว่าตัวมันยิงรัวไง
โอ้ซื้อแต่ของ speed วะ
แล้วไอ้เหี้ยนี่มันน่าจะสไลด์เป็นเนี่ย
ต้องลุมแล้ววะ โอ้โห
เฮ้ยมันเหลือเกินแล้วไอ้เหี้ย
ล่อคาบ้านเลยวะ ล่อคาบ้านเลยวะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเคาะคาบ้านเลยเหรอ
พี่ติทำไมมึงยิงไม่เข้าเลยวะ
นั่นน่ะดิเหี้ยกูก็คาใจเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวป้อมก็เราก็ยิงมันไม่เข้านะมึงดูดีๆป้อมพวกเราก็ยิงมันไม่เข้าไม่ใช่แค่ไม่ใช่
หรอ
เอาปะล่ะเอาปะล่ะมึงอ่ะเอาปะล่ะ
แค่กูหรอก ป้อมก็ยิงไม่เข้า
เฮ้ยมันลากกูมาข้างนอกเฉยวะ
จะเอามึงเหรอ
กันบ้านก่อนกันบ้านก่อนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นกูไอ้สัตว์แพ้ละไอ้เหี้ย
คีตีป้อมคีตีบ้าน
เว้ย
โอ้ย
อ้า
โอ้กูโดนทุก skill ตอนเนี้ยโอ้โห
มันต่อยกูสองหมัด damage แปดร้อยเฮีย
ละถือว่า warm ตัวนี้แล้วกัน
แต่